สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้นะคะ สำหรับหลายๆ ท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะ ท่านเกิดวันที่ 1 นะคะ ท่านเกิดวันที่ 1 มิถุนายน 2507 ลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้ในปีงบประมาณ 2566 ซึ่งช่วงนั้นท่านอายุ 59 ปี ปีงบประมาณ 2566 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 ค่ะ ช่วงนั้นท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้ค่ะ เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2567 ปีงบประมาณ 2567 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 อายุครบ 60 ปีในเดือนไหนนะคะ ตามระเบียบเดือนถัดไปท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 ของเดือนนั้นค่ะ ถ้าตามระเบียบแล้ว ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 ของเดือนนั้น ถ้าอายุครบ 60 ปีในเดือนที่ท่านเกิดนะคะ อันนี้กรณีวันที่ 1 ค่ะ ท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะจ๊ะ ค่ะ ท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาเกิดวันที่ 1 มิถุนายน 2507 ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกะตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2567 เป็นต้นไปนะจ๊ะ เพราะว่าท่านเกิดในวันที่ 1 มิถุนายน 2507 อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 1 มิถุนายน 2567 ค่ะ เพราะฉะนั้นการจ่ายเบี้ยยังชีพตามระเบียบ ระเบียบก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาค่ะ เพราะฉะนั้นท่านที่สอบถามเข้ามาค่ะ ท่านเกิดวันที่ 1 มิถุนายน 2507 ท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2567 เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามเข้ามา หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะ ส่งวันเดือนปีเกิดมาค่ะ ในช่วงของที่ท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ หรือจะสอบถาม การลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะ ก็ส่งวันเดือนปีเกิดมาว่าจะให้ผอ.น้อยดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน แล้วเดือนแรกที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จะได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปนะจ๊ะค่ะทุกคำถามที่ส่งมาค่ะผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ